เนี่ยทีมงานของสามก้อนเสาสามกษัตริย์
ถามกษัตริย์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอดีบ่แม่นได้ถือเลขคักอยู่บ่งวดนี้โยม
สาธุสาธุสาธุ
มาแต่ก่อนนี่ถ้าคนกับสร้างมายามใดนี่บ่ผิดพลาดเลย
สาธุครับ
กราบนมัสการครับ
ผู้ผู้ใหญ่อามีความเจริญ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่แก่น เป็นยังไงเป็นผู้ใหญ่เต็มโตแล้วก็ลำบากอยู่ตัวเนาะ
เก็บสิได้เป็นเก็บสิได้เป็นกำนันปู่
ลำบากไปนานแล้วครับ
มัน
บ่สู้ <laughs> มันเมื่อย
มันยุคนี้มันลำบาก เขาเรียกว่าโลกโลกร้อนมันก็แม่น โลกร้อน อยู่ก็ลำบากพระอยู่ก็ลำบากมันร้อนโยมอยู่ก็ลำบาก
บ่ได้มาหาปู่กับ ก็หลายงวดเนาะ มื้อนี้ก็สิมาขอแนวทางกับปู่แล้วปู่เอ้ยปวดภายลูกหลาน นะครับแห่งแต่หาอยู่หากินลำบากแห้งแล้ง ซุมื้อนี้ พี่น้องก็จะได้ อาศัยใบบุญปู่นี่แล้ว
ถ้าถ้าผีถ้าผีว่าตัวพระพระก็สิบอกถือคือตัว ถ้าผีตัวพระนี่หมดเด้ หมดทั้งคนซื้อหมดทั้งพระบอก เพราะว่าผีนี่เป็นอย่างค่อยตัวพระ เพราะว่าพระไปบังคับผี
ครับ
นะ เมื่อบังคับผีนี่คือจะมีหมู่อยู่องค์หนึ่งได้สึกกย้อนบอกเลขนี่ เพราะว่าเอาเงินสงไปหาหมื่น ไปทำได้ตัวแดงจึ้งขึ้น พอดีเอาไปมันก็บ่ถือจักตัวนี้ผีตัวผัก โยมเอ่ยมาเมื่อนี้หลวงปู่ก็บ่ ก็บ่ฮู้จักหรอกแต่ว่าก็ ใส่แนวทางพ่อเป็นบุญของโยม ถ้าบอกถือมีโชคมีดวงวาสนาก็ดีไป มาบางครั้งบางคราวก็บ่อยากบอกเมื่อมาถึงเราก็สิให้โชคให้ชัยจักหน่อย บางคอบางคราว มันเปลี่ยนไปตัว มันเปลี่ยนไปละหลายอย่างยุคนี้ ยุคฮ้อนยุคใหม่โลกฮ้อนมันก็เกิดขึ้น คนก็วุ่นวายเพราะคนพระก็วุ่นวายเพราะพระ พระพุทธศาสนาพุทธเจ้าบอกมานี่ถืกเมื่อ เนาะ เฮาทำดีก็ดี เหลือสามหงพอสี่ ลูกหลานก็มาก็คอยเฮ็ดคอยดีไปสิดีปึ๊บปั๊บดีโลดก็บ่มี คือคือเสี่ยงโชคกัน ผู้ใดมีบุญก็สิได้ในโยม เอฟ ซี ทุกคนเด้อ บ่เห็นว่าคนกับสร้างไอ้ทิศ แกน พองๆจังซี่ นำโชคนำหมานไปฝาก ถ้าบุญหลายคอยสิโชคสิหมานได้โยม พองๆกับคนกับสร้างกับทิศออนซอนออนซอนอีสานทิศแก่นกับบ่ฮู้
จิตเขียน
บ่าวอีสานทิดแก่น
แต่ บ่าวทิศแก่น กับบ่ฮู้ แต่ว่าไปหาโชคหาหมานมาให้โยม มาให้มาหา เอฟ ซี ให้เสียง ผู้ใดมีบุญหลายก็สิโชค หลายผู้ใดมีบุญน้อยก็สิโชคน้อย เขาเรียกว่าผู้มีบุญมาเกิด แต่บัดนี้หลวงปู่ว่ามีบุญเมื่อทุกคนมาพอกัน แต่ว่าเฮาสิสบโอกาสบ่ ได้รางวัลที่หนึ่งกับเพิ่นสบโอกาสมี เอาละบัดนี้ สิให้แนวทาง ไปพิจารณาภาคกับบ่ฮู้จักเลขจักเบอร์ดอก ฮู้แต่ว่าเพิ่นมาเขียนให้ ถ้าเพิ่นบอกถือคือเก่าเด้อหนึ่งหกเก้า
สองตัวนี่บ่ปู่
แม่นแล้วก็ข้างล่างห้าหนึ่งแขนแขน อืม
เขียนตัวเฮา บอกเดี๋ยวเดี๋ยวสิจำบ่ได้
ผู้ใดเพิ่นมาเขียนให้ปู่ครับ
หลวงปู่อยู่นี่ล่ะหลวงปู่บุญศรีที่ท่านมรณภาพไปนี่ล่ะ
อืม
อืม
สงสัยเพิ่นสิเลียโตน เลียโตนว่ามาประคับประคอง มาลำบากตากกรรมน้ำอยู่น้อ แต่ว่าหลวงปู่ก็บ่ซื้อเลขซื้อเบอร์ดอก แต่ว่าก็นิมิตจังซี่ล่ะเพิ่นมาเขียนให้เมื่อคืน
ปู่บุญศรี
ถ้า ถ้าเขียนจังซี่มักสิออกเด้ แต่อย่าซื้อหลายเด้อซื้อพอประมาณ เอฟ ซี ญาติโยมทุกคนนั่น แต่ว่าเมื่อจากเดือนห้าไปบนได้โชคมันก็สิเข้ามาใหญ่ เดือนพฤษภา แต่ว่าวันที่สองพฤษภามันออกก็งามเลย แต่บัดนี้ได้แต่ที่หลังได้ศูนย์ ได้ศูนย์ห้าสองว่ะ แต่แต่แต่ว่าเมื่อคืนนี่มาเขียนให้ตัวนี้ตัวเดียว ดังนั้นฝากไปญาติโยมเด้อ การซื้อหวยเนี่ย ให้พิจารณา ผู้มีบุญเนี่ยก็สิได้ หลวงปู่ก็ฝากทุกคน ไว้ในความดีความงาม มันสิหมดดอกหนี้สินธกสก็ได้ คนกับสร้างบอกว่าหมดหรอหนี้ธกส
เขียนเขียนศูนย์ห้าสอง
บัดนี้มิตรสิ บอกญาติบอกโยม เอามีแค่นี้ล่ะหนึ่งเก้าหก
หนึ่งหกเก้าบ่ปู
เด้อหนึ่งหกเก้า
กับหาหนึ่ง
หนึ่งหกเก้า
กับหาหนึ่งแค่นั้นมีแค่นี้
แต่ ส่วนมากของเราบอกข้างล่างนี่บอกหาหนึ่งนี่มันจะขึ้นแต้มเด้
แม่น
ตามที่เคยตามเรามานี่ อาจจะเป็นหาสอง
เอาผู้ผู้ซื้อก็
หาหนึ่งหรือว่าจะเป็นหาสองหรือว่าจะเป็นหกหนึ่งนะเลขปูนะเลขสองตัวแล้วเนี่ย มักจะขึ้นแต้มลงแต้ม
ผู้สิเด่น เอฟ ซี ก็ขึ้นลงเอาเอง
แม่นครับ
เขียนเขียนให้ซ้ำนี่ล่ะ
ก็อยู่ในนี่แล้วหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเก้าอยู่ในนี่หมดแล้ว
อืม
ถ้าจะขึ้นก็คือตัวนี้แล้วนี่ระวังที่เคยตามตามเราสองตัวเราอาจจะเป็นหาสองหรือจะเป็นหกหนึ่งอยู่ในนี่แหละเอาไปใส่ ถ้าจะแม่นตัวนี้นะ ความฝันว่าปู หลวงปู่ปู่ศรี
ปู่บุญศรี
หลวงปู่สี่
หลวงปู่บุญศรีมาเขียนให้
ที่เพิ่นเพิ่นมาบอกสามตัวเก้าศูนย์สามมันเพิ่นมาเขียนให้ ว่างั้นออกเต็มเต็มเก้าศูนย์สามแต่ก่อน
อ๋อ
ได้ถาดเพิ่นมาก็ได้เก้าศูนย์สาม
ครับ อืม ก็ลองเบิ่งเนาะ
คนกับสร้าง
เอา เอามาเบิ่งหน่อย
ป้าดโดนเถือบันดอกไม่เห็นมา
ครับมัวแต่อันนี้อยู่ครับเฮ็ดงานอยู่บ้านอยู่ครับปู่บ่มีค่อยมีโอกาสได้เดินทางปานใดครับ
มาบัดนี้ก็ได้ใส่แหวนโกโก้มาโอ้ ทุกคนก็มาด้วยเงินด้วยทองกัน มาทุกวันไหนก็ไปหาลาภให้ให้พี่น้องได้ซื้อเนาะ
ครับมื้อนี้บ่ได้เอาเครือเขาหลงมาถวาย
เออ เอาว่าเป็นอย่างว่าโอ้คือเครือเสาลงบ่
ครับ ครับเครือเขาหลงเครือเสาหลง
โอ้ตีว่าว่าถ้าเครือเสาลงมันคือที่คักแท้นะ
เครือเขาหลง
เครือเขาหลง
ไม่ไม่ค้าไม่ขาย
เครือเขาหลงโอ
คล้ายๆนี่แหละปู่
้ น่ะนั่น
อันนี้ห่างสร้างนี่น่ะเจ้าถืออยู่นั่นน่ะ
นี่หางสร้าง
นี่หางสร้าง
นั่น
ล่นมาแต่ไสบุญ
โดนมาแต่พี่ละอันไปสุรินทร์โยมมาถวายให้ตัวนี้
ครับหางสร้างทักแหวนมาพาย
หางสร้างทักแหวนโอ้ เอฟ ซี เด้อบัดนี้ผู้ที่จะเครือเขาหลงอยู่น้ำไอ
คนกับสร้าง
อยู่น้ำคนกับสร้างเด้ออันนี้โยมคงจะหูจักดูเนาะ คนกับสร้างได้ของดีมาก เนี่ยทีมงานของ สามก้อนเสาสามกษัตริย์
ทางกษัตริย์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอดีบ่แม่นได้ถือเลขคักอยู่บ่งวดนี้โยม
สาธุสาธุสาธุ
มาแตะกอนนี่ถ้าคนกับสร้างมายามใดนี่บ่ผิดพลาดมามาสามก้อนเสาบัดนี้บ่แม่นสิหมานคักคนบัด
สาธุครับ มาหาปู่โดนแล้ว
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี แล้วก็ญาติโยมทุกคนเด้อ หลวงปู่ก็ให้โชคให้หมานใกล้สองพฤษภา ให้หมานคักหมานแน่ละบัดนี้ เอาซื้อเอาหนึ่งหกเก้า ข้างล่างห้าหนึ่งแข็งแข็งเท่านั้น
สา
อ่าโชคดีก็
สาธุ
ธุสา
แล้วกัน
สาธุสาธุ
สาธุสาธุนะครับผม
ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ปู่ประทายเขาก็เป็นแนวทางนะครับในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นถ้าเกิดว่าตัวเลขนี้เขานะครับก็ได้มาสั่งมาแปลงนะครับน้ำปูปูเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางออกมาหนึ่งหกเก้าแล้วก็ห้าหนึ่งแข่งแข่งบัวอ่ะคนละไหลคนละแซ่ครับหนึ่งไลค์หนึ่งแซ่หนึ่งหัวใจหนึ่งไลค์หนึ่งแซ่หนึ่งความหมาย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ